สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ ลำเพลิน Official ครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ที่ปุ่มด้านล่างนี้เลยนะครับ กดติดตามแล้วกด อีกครั้งหนึ่งเพื่อกดกระดิ่งข้างบนสุดนะครับ เพื่อที่ไม่พลาด ทุกการอัปเดตของช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ โอ้ยเป็นหวัดเนาะวีเนียวมือนี้ก็เป็นหวัดครับพี่น้องไข้แตก คืนนี้ครับปกติแล้วเขาเรียนอยู่ที่อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ แต่ว่า มีเหตุการณ์อุบัติเหตุครับพี่น้องครับ ฝนตกลงมานะครับ ก่อนเวลาทำการแสดงอย่าง แรงนะครับ ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ ก็เลยเป็นการที่ว่า เอ่อ สถานที่บ่อำนวยนะครับ พี่น้อง เป็นการจื้นเฉอะแฉะนะครับ พี่น้อง เวทีกะ เปียกมื่นนะครับ พี่น้องด้านหลังกะบ่ได้เลยนะครับ พี่น้อง เป็นที่แคบนะครับ พี่น้อง แล้วก็ ย่านคณะกรรมการ เอ่อ ขาดทุนนำนะครับ เพราะว่าเพิ่นหาเงินเข้าวัดนะครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยยกเลิกนะครับ มื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เลยยกเลิก เลื่อนเป็นมื้ออื่นนะครับ เลื่อนเป็นมื้ออื่นเล่นอยู่หม้องเก่านี่แหละครับพี่น้องเล่นอยู่ที่เอ่อ วัดนะครับ วัดเอ่อไฟแดงเมืองสวงพี่น้องไฟแดงเมืองสวงเลี้ยวลงมาทางอันเซเว่นแหม นะครับ มัน ก็เลยเป็นเลื่อนเป็นมื้ออื่นนะครับ เพราะว่าทางกรรมการวัดเพิ่นหาเงินเข้าวัดนะครับ พี่น้อง เนาะพี่น้องทางไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้อสุดท้ายนะครับ จะได้กะ พ้อกันมื้ออื่นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าบาทอีกหนึ่งวันนะครับไลฟ์สดก็สิเป็นทีมงาน จูดี้ เช่นเคยนะครับพี่น้องครับ แล้วจากมื้ออื่นครับแล้วจากมื้ออื่น สมมุติว่าเราเล่นอยู่ที่อำเภอเมืองสวง แล้วนะครับเราก็สิไปต่อ อยู่ที่อำเภอ แก้งคร้อจังหวัด ชัยภูมินะครับ ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ แต่มื้ออื่นนี่ขอมื้ออื่นนี่อยู่เมืองสวงนี่ขอเวลาได้ประมาณ ตีสี่ครึ่งนะครับ อยู่ที่เมืองสวงขอเวลาได้ตีสี่ครึ่ง นะครับ พี่น้อง ตีสี่ครึ่งเนาะครับเนาะ อ่านะครับ ฝากไว้นำแน่ครับพี่น้องครับทางเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้มีซิงเกิลใหม่นะครับ ของน้องออมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพง นะครับ กับ คมกับเอ่อไม้ออยไฟนะครับ ปล่อยเพลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม้อ่อยไฟนะครับ ให้พี่น้องเข้าไปกดไปฟังไปแชร์ติดตามกันด้วยพี่น้องเด้อสำหรับน้องออมแอมนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงนะครับ วันที่ สิบหก นี้นะครับ สิบหก นี้นะครับ บวงสรวงภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำนะครับ อำนวยการผลิตโดยนะครับ บอสโจโยมานิน นามวงศานะครับ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สิบหก นี้ครับ ปฐมฤกษ์บวงสรวงนะครับ ศิลปินคับคั่งครับพี่น้องมากหน้าหลายตาที่สีเดินทางมาบวงสรวงภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ในวันที่ สิบหก เนาะพี่น้องเนาะ ใครอยากเห็นใครอยากชมกะไปเจอกันที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ้านแพง โกสุมพิสัย มหาสารคามเด้อครับ เด้อสำหรับผู้ใดอยากไปร่วมพิธีบวงสรวงนำกันครับพี่น้องครับนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ หมอลองหมอลำครับพี่น้อง ยิ่งหน้าฝนนะครับ แห้งหน้าฝนครับพี่น้องเฮาเฮาคาดการณ์บ่ได้เลยครับเฮาคาดคะเนบ่ได้เลยนะครับ พี่น้อง แห้งมื้อนี้แห้งเป็นบุญบุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟเนาะครับเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองเม็กนะครับ ที่ว่าให้น้องช้างกับแม่แก้มได้ไปนอนนะครับ ไปนอนอยู่วัดครับมื้อนี้นะครับ สถานที่ร่มเย็นนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับบ่ว่าจะเป็นทางเอ่อห้องน้ำห้องท่านะครับ พี่น้องที่ที่หลับที่นอนนะครับ ทางเอ่อก็ได้นอนนอนในศาลาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อมื้อมื้อกลางเว็นนี่นะครับ วันนี้ก็พักผ่อนนะครับ ต่างคนต่างไปพักผ่อนครับพี่น้อง แฮ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าเจ้าของจะไข้แตกนะครับ ไข้แตก <laughs> แต่ว่าก็คือเก่านะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ต่างคนก็ต่างแยกย้ายหาหม้องหลับหม้องนอนกันนะครับ พี่น้องครับ
เราไปนอนศาลาก่อนบ่
แต่ว่าหน้าหน้าเวทีก็อาจสิมีแบบ จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนอยู่จักหน่อยคิดว่านะฮะ แล้วก็ก็สิได้ไปหาพักผ่อนนะครับ พี่น้อง ก็คือสิได้หลบไปนอนอยู่วัดคือเก่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะไปไสมาอีก
ไปถ่ายคลิป
โอ้
อีหล่ากำลังขึ้นรถ
องค์หญิงไอ้กลับกลับแล้วแม่นบ่
กลับแล้ว
กลับไปนอนนะครับ พรุ่งนี้สู้ใหม่นะครับบ่รู้ว่าเพิ่นสิเลื่อนเนาะ เพราะว่าฝนตกช่วงที่ว่าหมอลำกำลังสิเล่นพอดีครับพี่น้อง
พระครูเพิ่นก็บอกอยู่เดะล่ะเนาะโอ้ย
แล้วก็ อุปกรณ์เก็บคือสิแม่นเก็บบ่ทันครับพี่น้อง อุปกรณ์คือสิแม่นเปียกฝนเบิด เทิงขนนกขนหยัง ลงมาตอนใกล้สิเล่น บัดนี้ขนนกก็เตรียมพร้อมพอดี ถ้าสิถอดคือสิถอดบ่ทันนะครับพี่น้อง คือคือสิถูกฝน
เพิ่น โอ้
มื้ออื่นคือสิ
เพิ่นเอานั่นขึ้น
มื้ออื่นคือสิพากันเป่าขนนกอยู่บึ้มบั้มบึ้มบั้มนะครับ
ขนนกก็อยู่ในบวกพู้นน่ะ
พู้นน่ะ
บ่ได้ใส่ดอก เบิ่งทรงผมแล้ว เอาบ่ทัน มันลมมาแล้วมันสาด เพิ่นเอาผ้าอันนั้นคลุมไว้ <coughs> โอ้ย <coughs> ยากิน <coughs> ยานอนก่อน
เกิดเกิดการอุบัติเหตุครับพี่น้อง พู้นน่ะ ไข้
ไก่
หมอลำไข้
ก้อมกัน
ไอ้หมอลำไข้โฮมกันอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้อง
โอ้ย ไก่อีหล่า
เพราะว่าหน้าฝน
ไข่
หน้าฝนเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่แต่ละคนก็ต้องเซฟตัวเองนะครับเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็กินข้าวกินยาแล้วล่ะครับเหลือแต่หาที่พักผ่อนนะครับ เทิงเว้าเทิงน้ำมูกไหลโอ้
นอนศาลาคือเก่าเนาะเราเนาะ
<laughs> หาศาลานอนนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณไปทางเอ่อหลวงพ่อนะครับ ที่เมตตาที่พักที่อาศัย
หลวงพ่อพระครู
นะครับ
โอ้ย มันข้างนอกเด้อ
หลังจากที่เล่นชัยภูมิแล้วนะครับ พ้อกันเด้อครับพี่น้องทางสามพร้าว พี่น้องทางอุดรธานีนะครับ รู้สึกว่าปีนี้อุดรจะบ่ค่อยได้ไปปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ปีหน้าคงได้พ้อกันดู๋เนาะพี่น้อง พี่น้องอุดรเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ พี่น้องทางอุดรธานีนะครับ สิบสาม นะครับ
อ๋อ นี่เดี๋ยวมัน
สิบสาม เจอกันอุดรธานีบ้านสำพร้าวนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็สิบ สิบสี่ สิบสี่เราอยู่ไสสิบสาม สามพร้าว อือ สิบ สิบห้า สิบห้านี่จำได้แค่ว่าไฟเขียว สิบห้าจำได้แค่ว่าทวัดบุรีนะครับ สิบหก สิบหกนี่ว่าง สิบหก สิบหกนี่บวงสรวงนะครับ แล้วก็สิบเจ็ดนะครับ ได้ยินว่าอยู่หนองหานอุดรธานีนะครับ สิบเจ็ดอยู่หนองหานอุดรธานีนะครับ เจอกันนะครับ สิบเก้าบุญบั้งไฟพนมไพรนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเด้อหาที่หลับที่นอนก่อนครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับนะครับ ขอบคุณที่อ่ามอบกำลังใจและก็เอาใจซอยทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรแพงเฮานะครับพ้อกันมื้ออื่นครับพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ